สำหรับผู้ติดตามถามมานะครับฟิวส์ที่จุดบุหรี่ Camry ACV 41 อยู่ตรงไหน หรือรุ่นใกล้เคียงกันนะครับ ผู้เข้ามารับชมใหม่กรุณากด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีผู้สอบถามมานะครับว่าไอ้ที่ไฟที่จุดบุหรี่เนี่ย ตัวนี้ฮะด้านหน้าเนี่ยตรงใกล้กับหัวเกียร์เนี่ย กับที่ตัวเนี้ย นะที่ตัวนี้นะครับ มันมาจากฟิวส์ตัวเดียวกันไหมมาคนละตัวนะครับมาคนละตัวนะครับ ที่จุดบุหรี่ตรงเนี้ยนะครับที่เสียบบุหรี่ตัวเนี้ย นะฮะ มาจากฟิวส์ ตรง power outlet นะครับ ส่วนตัวนี้มาจากฟิวส์ ชิคแลตนะครับ เสียบแน่นละ ทำไมไม่มีไฟ ไปหาฟิวส์ ตรงข้างหน้า นะหน้าห้องเครื่องก็ไม่เจอ นะครับ ฟิวส์ไม่ได้อยู่ตรงหน้าห้องเครื่องนะครับไอ้ฟิวส์ไอ้เจ้าสองตัวนี้ครับฟิวส์มันอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงที่เก๊ะ เนี่ยเก๊ะตรงนี้ครับเก๊ะด้านหน้า คู่นั่งคนขับเนี่ยผมจะแกะให้ดูนะครับวิธีการแกะ บางคนอาจจะทราบแล้วก็ได้นะครับ ว่าวิธีการแกะเนี่ยแกะอย่างไรนะครับก็ ผมก็ทำให้สำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ ส่วนคนที่ทราบไว้ <coughs> คนที่ทราบแล้วนะครับ ก็ ข้ามไปดูคลิปอื่น ก็ได้นะครับ และวิธีการถอดตรงนี้ฮะ ผมเตือนนะฮะไม่ห้ามใช้ไขควงนะครับ ถ้าไปเจอช่างคนไหนใช้ไขควงขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นรอยนะครับ จะเป็นรอยนะครับ วิธีการแกะนะครับ อย่างนี้ครับแบบนี้ครับ มันจะมีตัวนี้ฮะตัวโช้คอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยโช้คนี้ปลดฮะใช้มือปลด ใช้มือปลดเลยครับ เนี่ยปลดแบบนี้นะฮะ เนี่ยนะครับปลดนี้ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาอุ้มตรงนี้ครับ เนี่ยอุ้มข้างล่างเนี่ยครับ อุ้มข้างล่าง ใช้มือประคองนิดนึงนะครับแล้วก็อุ้มข้างล่าง ยกขึ้นมาเฉยๆครับ เนี่ย ยกขึ้นมาครับ เนี่ย นะครับ ยกขึ้นมาเนี่ยก็จะออกแล้ว เพราะว่าเจ้ามันจะมีหู คล้องตรงนี้ฮะ เนี่ยครับสองตัวนี้ นะจากนั้นนะครับ ให้ใช้ไขควงแบนนะครับ ควงแบนแบบนี้ครับ งัดเอาแผ่น ปิดสีดำเนี่ยออกนะครับ นะมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมทำให้ดูเลยนะครับ เนี่ย ก็จะมีเนี่ยฮะสลักเนี่ยอยู่เนี่ยเราเพียงแค่ดันตรงนี้ดันตรงนี้นะครับ ดันตรงนี้ นะฮะ กดดันตรงนี้เห็นไหมฮะ ดันตรงนี้ แล้วก็ด้านนี้ ก็ดันตรงนี้ถอดออกมา ข้างในก็จะมีตัว เห็นไหมขาเสียบซึ่งตัวข้างล่างเนี่ยมันจะมีรูเสียบอยู่ นะครับ ทีนี้มาดู ใกล้ๆเลยครับมาดูใกล้ๆครับ ฮะ ตัวนี้ครับ เราก็แกะออก ครับแล้วก็แกะออกครับ เนี่ย แกะออกนี้ ดึงออกแบบนี้เลยฮะเห็นไหมเราก็จะเห็นฟิวส์ เห็นไหมครับ เห็นฟิวส์ไหมฮะ นี่ วิธีดูเนี่ย เราก็ต้องมาดูตรงนี้ครับ เห็นไหม เนี่ย นะฮะตัว20 แอมป์เนี่ย ครับ ครับ เห็นว่า20 แอมป์ไหมครับ ครับ10 แอมป์ 7.5 แอมป์ ใช่ไหมเห็นคำว่า20 แอมป์ไหมฮะ PWR เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ PWR outlet อันนี้คือตัวที่อยู่ใกล้กับที่แก้เก็บของส่วนเจ้าตัวนี้ครับ20 แอมป์เนี่ย CIG เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือ ไอตัวฟิวส์ ฮะ ตัวฟิวส์ที่อยู่ตรงใกล้กับ คันเกียร์นะครับที่อยู่ด้านหน้า นะครับ นี่เราก็มาดูครับเห็นไหมครับ เห็นตัวสีเหลืองไหมครับ เห็นไหม ตัวสีเหลืองๆนะครับ ตัวสีเหลืองเห็นไหม เวลาใส่ฝาคืนนะฮะ เวลาใส่ฝาฟิวส์อันนี้คืนนะครับ ก็ให้อยู่ด้านนี้ครับแบบนี้ เห็นไหมครับ ด้านที่สลักเนี่ยไปอยู่ด้านในครับ เห็นไหมไปอยู่ด้านในแล้วเราก็ปิดเข้าไปแบบนี้ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ วิธีใส่ถาดใส่แผงกั้น ตัวนี้นะฮะสองตัว เห็นไหมครับ เนี่ยรูเนี่ยตรงรูนี้ สองรูนี้ครับเห็นไหม แล้วก็ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ กดเข้าไปเฉยๆครับ เนี่ย กดเข้าไปอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยไฟก็จะมาแล้ว นะครับ